และอีกอย่างค่ะจะบอกพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนค่ะ หลาจะเว้าณจุดนี้เลยค่ะเด้อ
ผมเข้าใจบริบทของการเป็นศิลปินเวียนว่ายตายเกิดของศิลปินครับ เขาออกเป็นเรื่องธรรมดาครับไผสิมาซ่าไผสิมาเร็วไผสิอยู่โดนอยู่หรืออยู่บ่โดนแค่นั้น หรือไผสิออกด้วยกันแบบจบแบบสวยงามหรือบ่สวยงาม
จากกระแสประเด็นดราม่านะครับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับที่มีคำถาม จากหลายๆคนนะครับอยากจะรู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งดังแล้วจะแยกวงหรือไม่ และคิดอย่างไรกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็มีคำตอบให้กับทุกคนนะครับพร้อมกับทั้งบอสโจนะครับที่ได้รู้คำตอบของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วรู้สึกอย่างไรกับประเด็นดราม่ากับคำตอบของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับคลิปนี้นะครับก็จะมีหลากหลายอารมณ์หลากหลายความรู้สึกให้ทุกคนได้ฟังคำตอบกัน
หลังจากที่เมื่อขึ้นครับแอดมินครับส่งมาครับแอดมินนะครับผู้ดูแลของอุ๋งอิ๋งนะครับน้องว่าน้องเพิ่นอยากว่า มามีคนถามน้องเพิ่นก็เลยอยากสื่อความในใจให้ FC สาวน้อยเพชรแพง ฟัง
ในความรู้สึก
ค่ะ
มีดราม่าเข้ามาเนาะ ก็มีดีบ้าง
อย่าง
ไม่ดีบ้าง
แม่นค่ะ
บ่เป็นหยัง
แต่ว่าหล้าก็สิเอาคำแนะนำที่แบบพ่อๆแม่ๆที่ว่า ทุกคนที่ว่าดราม่าเข้ามา อันใดดีหล้าก็จะเก็บเข้ามาแบบปรับปรุงแก้ตัวใหม่ อันใดที่มันบ่เป็นความจริงหล้าก็สิปล่อยผ่าน
แก้ไข
และอีกอย่างค่ะจะบอกพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนค่ะ หล้าจะเว้าณจุดนี้เลยค่ะเด้อ หล้าขอเว้าเด้อค่ะว่าหล้าสิบ่เนรคุณวงบ่เนรคุณพ่อโจ ถึงว่าสิมีอุปสรรคอิหยังมากมายหล้าก็สิพร้อมสู้ไปกับพ่อโจแล้วก็วง อันนี้คือคำที่หล้าเว้าออกมาจากใจอีหลีค่ะ หล้าบ่ได้ปรุงแต่งหยังพอนิดนี่คือคำเว้าของหล้า ให้พ่อๆแม่ๆ FC เป็นพยานเลยค่ะ นี่คือคำเว้าของหนู ถึงแม้สิมีอุปสรรคมากมายหล้าก็สิพร้อมสู้กับพ่อโจบ่ว่าสิเป็นอุปสรรคอิหยังที่มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กเรื่องน้อยหล้าก็พร้อมสู้ไปหล้าสิบ่ถิ้มวงบ่ถิ้มพ่อโจเด็ดขาด
ทุกคำพูดของลูกเมื่อกี้ล้วนแล้วไม่มีสคริปต์คือผมฟังแล้วคำที่หลุดออกมาจากปากนางนี่ มันว่าแม่นเด็กอายุ16หรอครับ ลักษณะวิสัยทัศน์คำพูด โอ้โหไม่ธรรมดาครับ บ่แม่นธรรมดาครับ แล้วบ่แม่นการพูด ที่แฝงไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมเป็นการพูดที่ธรรมชาติบ้านๆดิบๆซื่อๆของเด็กน้อยผู้หนึ่งลาอยากให้ FC เข้าใจว่าลายังบ่ต้องการผลประโยชน์บ่ได้หาผลประโยชน์ใส่ตัวเจ้าของ
หล้าบ่เคยคิดว่าหล้าสิหาผลประโยชน์เข้าตัวเลยหล้าคิดในหนึ่งน่ะคือเฮ็ดจั่งใดสิพาวงไปได้สูงที่สุดเฮ็ดจั่งใดสิให้พี่ๆในวงพ่อๆแม่ๆในวงหรือว่าสิเป็นพี่ๆแดนเซอร์เขามีงานขึ้นคุมื้อคุมื้อนี่คือเหตุผลที่หล้าเฮ็ดหล้าบ่ได้ว่าสิเฮ็ดใส่ตัวเจ้าของพอนิดเลย
ทำดี อีหลี จริง
หลายเฮ็ดไอ้เพื่อให้แดนเซอร์ได้มีงานมีการมีงานให้ทุกๆคนมีงานให้วงได้มีชื่อมีเสียง โอ้โหคิดได้ยังไงวะ ผมเคยผ่านมาแล้วกับศิลปินแต่ว่าเขาเข้าใจในบทบาทบริบทของความเป็นผู้บริหารคือเรามีหน้าที่เป็นผู้สร้าง
เข้าช่องไหน
ถือว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาก็สอนเราหลายๆเรื่องเหมือนกันเกี่ยวกับการเรียนรู้ในต่างๆครับแล้วอุ๋งอิ๋งไม่ได้มาญาติตำแหน่งผู้ใดเลย
นั่นล่ะอยู่ทางเข้างานนะ
อุ๋งอิ๋งไม่ได้มาญาติตำแหน่งพระเอกไม่ได้มากระชากไม่ผู้ใดออกจากปากว่า แล้วอุ๋งอิ๋งก็เด็กน่ารักแล้วก่อนที่ลูกจะดังก่อนที่ผมก็ว่าเป็นลูกเนี่ย แล้วก็ประกาศชัดเจนนี่คือลูกบุญธรรมพอนี่คือลูกหักพอมันแปลกเหรอมันผิดบ่ ที่พ่อจะเชียร์ลูก ความมั่นใจไหมข่อยมั่นใจว่าลูกข่อยเนี่ยข่อยมั่นใจว่าข่อยสิปั้นผู้นี้แล้วเขาบ่หนีจากนี่แหละข่อยบอกตรงๆเลยข่อยมั่นใจเนี่ย ถ้ามาลูกไหม ค่าตัวเอาไปที่หลังสิ่งที่ใจพ่อโจกับแม่นุช ให้มันหลายก็ค่าตัวอีกถ้าพูดถึงนะ อันนี้บอกกับลูกนะครับอันนี้พูดกับลูก แล้วก็บ่ต้องหรือลูกทีมันจะหรือเห็นมอบท่องในลูกมอบอันนั้นอันนี้ โอ้ยจะข่อยมีเงินหลายข่อยเหลือแต่สร้างเงินบ้านให้ลูกพุ่นละ หรืออนาคต นะครับลูกทุกๆคนนี่แม้กระทั่งคือลำเพลินลำแพนนี่ นะครับไผสิบ่อยากให้ลูกได้ไผอยากให้ลูกดีเห็นบ่พี่น้องครับ ยิ่งคำว่าลูกไหมขันใดคือลูกไหม ลูกก็คือลูกไหม แล้วลูกข่อยมั่นใจว่าข่อยสร้างให้ดังนี่แล้วข่อยบ่ได้ไปญาติมาจากว่าเป็นลูกหมอลูกแท้ๆเนี่ยคำว่าลูกของวงนี่เกิดจากลูกสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ปั้นขึ้นมานี่ข่อยปั้นขึ้นมาข่อยภูมิใจไปไหนมื่อจงหูจักว่าผมภูมิใจอย่างมาก ผมเห็นหลายคอมเมนต์อยู่ครับแล้วเมื่อวานไปดูใน TikTok โอ้โหพูด สันอุ๋งอิงบ่ดัง เขาจะเอาเป็นลูกบ่หรือเขาจะมองเจ้าบ่ โอ้โห กูเอาลูกมาอยู่ตั้งแต่จาก รับตั้งแต่ที่บุทรงนิ้วมาเพีย จนบอกกับลูกขัดใจสั้นผมก็นำเสนอแบบว่า เอานิ้วแบบนี้เด้อมาเป็นนักร้องเด้อพี่น้องสงสารเด้อสงสารเด้อ จนบ่ยอมอยากเปิดเผยแล้วก็บอกกับลูกว่าพ่อบ่ให้พ่อบ่เปิดเผยตรงนี้เดี๋ยวเขาจะว่าพ่อหากินน้ำตรงนี้เรียกว่าลูกมาเลยรับเข้ามาเป็นลูก แล้วคิดคอนเทนต์ใน10 มื้อข่อยแทบสิบ่ได้นอน ตั้งแต่ภาพไปเฮ็ดเพลงส่งเพลงหากันลูกอันนี้เด้อเพลงนี้เดี๋ยวพ่อจะว่างไว้แบบนี้แบบนี้สเต็ปว่างไว้แบบนี้พ่อนี่โชคดีที่มีพ่อเป็นนักร้องมีพ่อวางแผนการแผนงานให้อุ๋งอิ๋งโชคดีตรงนี้ผมก็โชคดีที่ลูกมาอยู่ตรงมันเลยทุกคนกลายเป็นคนโชคดี นะครับเลยดีไปน้ำกัน
เป็นอย่างไรบ้างครับทุกคนคงจะได้รับฟังคำตอบจากน้องอุ๋งอิ๋งและบอสโจกันแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งของเรานั้นตอบคำถามได้อย่างน่าประทับใจนะครับ แล้วก็ใครที่ได้เห็นได้รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็จะหลงรักน้องมากยิ่งขึ้น และในวันนี้นะครับผมก็ได้เรียบเรียงไทม์ไลน์เพื่อที่จะให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับตัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะครับ ทางทีมงานต้องขออภัยด้วยนะครับ
คนซ้ำแม่งมีนี่เสียงมันทอสร้างวะ ซื้อยังก่อนยี่ละ
น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
ฮะ
น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
น้องอุ๋งอิงโอเคอายุจักปีลูก
16 ปีค่ะ
16 ปี
ค่ะ
โอ้16 ปีถือว่ามา สังกัดเฮายังเป็นทางการ1 วัน 800,000 วิว
ฝาก ให้ทุกคนเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องสาวหล้าแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ
เอาแม่ติ๋มมาแม่ติ๋มมานั่นดิ นี่แหละผู้สิฝากไว้
สวัสดีค่ะ
ให้ดูแล
สวัสดีค่ะ
นั่นเอานั่น นั่นโอ้ยนั่น โอ้ยคนลุก นั่นเห็นบ่
จ้า ฝากน้อง ค่ะ
พ่อแม่
ฝากน้องแหน่เด้อค่ะ ฝากน้องแหน่
ครับ ถือว่าเฮียนน้ำพอก็น้ำคู่ ศิลปินรุ่นหลังๆรุ่นลูกรุ่นหลานเนาะนี่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ16 ปี ก็ถือว่า มาอยู่ใหม่ อันใด บ่ดีก็บ่ต้องไปเฮ็ด อันใดบ่ดี อันใดที่บ่ฮู้ก็ต้องถาม ถามนี่ก็คือถามคนที่รู้จักหรือถามคนที่อยู่ก่อน ถามรุ่นพี่ รุ่นพ่อรุ่นแม่ ว่าเฮ็ดจั่งซี้สิถูกบ่หนูเฮ็ดจั่งซี้สิถูกบ่ ยิ่งเจ้าของเป็นคนมาใหม่ ก็ขอให้ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานคิดดีทำดีสิ่งที่ดีๆย่อมตามมาเพราะว่าแฟนคลับเพิ่นเบิ่ง แฟนคลับเพิ่นตัดสินใจแฟนคลับเพิ่นชมเพิ่นเชียร์ ขึ้นอยู่นำตัวเจ้าของเด้ ย้อนรอยถอยหลังคลิปนี้อีกก็คือแต่ก่อนก็คือน้องเคยไปสมัครกับหมอลำสมัครก่อนสาวน้อยบ่หรือแต่ว่าคือสาวน้อยบ่ให้ตอบ
ก่อนสาวน้อยครับ ยังครับ
สาวน้อยนั่นสมัครเข้ามาก่อน แต่ว่าสาวน้อยบ่ตอบ
2-3 เดือนนั่นน่ะ
จ้า
คือเพิ่นก็นัดกันมื้อนัดหยังกันเรียบร้อยแล้วว่าสิไปอยู่ สิไปส่งไปหยังแล้วนะครับ
แม่เตรียมพาไปเดาะเคาะเรียบร้อย
เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ พ่อก็เลยว่า ก็เลยคิดอยู่ว่า
อืม
เอ้าคือสิถูกจังหวะดีแท้บ่แม่น น่าสิ ดวงน่าสิดีแท้ล่ะสิได้อันนี้แท้ล่ะได้พ้อกันแท้คิดว่า สมัครไปหลายเที่ยวนะครับบ่ได้อันนี้
อืม อืม
คันมื้อนั้น แม่เพิ่นว่าสิไป ส่งแล้วล่ะครับเพราะว่าเบรกไว้ก่อนว่า
อ่า
อย่าทันไปคันสิไปนั่นก็ เอารถแห่หรือว่าเวทีน้อยๆไปก่อนก็ได้คือทางนี้ทางพ่อนี่ก็บอกว่าอยาก ให้อยู่กับวงสาวน้อยล่ะครับแต่ว่าเพิ่นบ่ตอบพอดีมื้อนั้นก็ถูกจังหวะพอดีนะครับตอบก็เลย ไป
ดีใจดีใจสุดๆเลย
ออดิชันมื้อนั้นนะครับ แม่เพิ่นพาไปหลัง
ดวงเนาะ
วิ่งกระโดดเลยคันถ้าพ่อบ่คัดแม่ก็อาจสิบ่พาน้องไปตั้งแต่มื้อนั้น
เวที
มันก็สิมีแนวดวงแนวจองแนวบุญมาว่าสายนิ่งสายแน่นไหมแม่
เพิ่นก็อยากไปอยากไปอยู่ครับ ครับ
สายนิ่งสายแน่น
ก็เห็นโพสต์ขึ้น16 นาทีเห็นบอสโพสต์ขึ้นเนาะก็แล่นไปบอกลูก ลูกก็มาจับโทรศัพท์กด
กระโดดจึ้งๆกันเลยสิบัดนี้ดีใจร้ายเลย
<laughs>
ขนาดแค่พ่อจูตอบซื่อๆนี่แล้วว่าที่ เห็นสังเกตว่าผมรับมามือแรกปุ๊บผมไม่ยอมเปิดเผยตรงนี้เลยเพราะว่าผมไม่อยากจะให้ FC ว่าผมเอาความสงสารของลูกนี่มาขายก่อนเวลาหากินหรือหากินน้ำแบบนี้ แล้วก็ในส่วนนี้ ผมกับแฟนผมนี่แม่ลำเพิ่นก็เลยได้ปรึกษาหมอแล้วนะครับปรึกษาหมอแล้วนะครับ หมองบกับประมาณ500,000นะครับ น้องนนท์ก็บอกว่าพร้อมที่จะทำให้ลูก คือก่อนหน้าที่จะปล่อยเพลงก่อนหน้าที่จะอันนี้คุยกันตั้งแต่ก่อนที่จะเซ็นสัญญาอีกนะครับ
มีอะไรในนี้มาฝากลูกสาวด้วย มีของมาฝาก
เนี่ย
อย่างน้อ แก้วโปรดเลยได้นี่ <laughs> เอามาให้ลูกสาวเลยได้นี่
โอเค
แล้วตั้งใจมาแบบ บ่บอกผู้ใดเลย น้ำวิเศษ
ฮะ
น้ำวิเศษน้ำปัง
โอ้
ดื่มแล้ววิวขึ้น
ปาด ก่อนหอดเดี๋ยวก่อนหอดลูกมันเอาพรกินก่อนมา
<laughs> คือน้ำวิเศษจากแม่ คือตั้งใจมาให้อีหลาให้อีหลาแบบได้กินได้อันนี้เราให้มีพลังเสียงเยอะๆ แล้วก็ยอดวิวเพิ่มขึ้นเลย1 วัน 2 ล้านวิวเลย
ปาดโอ้มันโหดโพด1,500,000นี่ก็ที่สุดแล้วมันบ่
โอ๊ะ ใช่ไหมก็มันเป็นน้ำ
สองค่ะ
ขนาดค่ายใหญ่ๆ1 วัน 1 ล้านวิวนี่ก็ยาก
ต้องสอง
ใช่ไหม เดี๋ยวงวดนี้ก็
ฮะ
ต้องสอง
ต้องสองเพราะว่า
ถ้าสองพ่อให้สร้อยอีก
ก็สิได้ตัว
เอา
อันนี้น้ำวิเศษ
เอา พ่อนารับเขามาเลยอุ๋งอิ๋งพ่อนารับเขามาเลย
งงเลยองค์หญิงพ่อคือวางสั้น
แล้ว ไปได้เนี่ย ฮะเอา
มันมีชุดใหญ่ปะนี่อยู่ติลูก
ละเพื่อนพี่อยู่ เอาโอ้
เอ้ยเผาก่อน
เป็นอย่างไรบ้างครับกับการรวบรวมสตอรี่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ทุกคนเห็นคงยิ้มและมีความสุขไปตามๆกันนะครับ และท้ายสุดนี้นะครับ ผมมีโพสต์ของบอสโจนะครับ ซึ่งได้เขียนเอาไว้ว่า รถไซเรนลำเพลินนำขบวนสำคัญทุกคนทุกแผนก แต่คนในรูปได้เปิดทางให้สมาชิกคันต่อไปได้เดินทางไปหาเป้าหมายและกำลังตามก้นกันมาเป็นขบวนยาว ให้ภาพบรรยายแล้วกัน นี่แหละครับ ซึ่งเป็นภาพที่มีความหมายที่ใครหลายๆ คนที่เป็น FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง คงจะเข้าใจความหมายของภาพภาพนี้กันเป็นอย่างดี สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้กับทีมงานของเรานะครับ และในคลิปหน้าอยากจะให้เรานำเสนออะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ